ฮัลโหลครับพี่เนินครับ
บาสตื่นหรือยัง
ครับกำลังเดินทางครับผม
วันนี้เรามีนัดเที่ยวกันที่เมืองนะนะ
ครับ เดี๋ยวสักครู่เจอกันครับ สวัสดีครับ ผมบาสนะครับ เป็นตัวแทนโครงการ ยู ทู ที ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ผมขออนุญาตขับรถก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองนะครับ
ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับสถานที่ที่เราจะไปกันก่อนนะครับผมซึ่งก็คือตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยเมืองนะเป็นตำบลที่ทิศเหนือติดอยู่กับประเทศพม่าเชื่อว่าในสมัยก่อนเนี่ยเป็นดินแดนของชาวลัวะหรือละว้านะครับเนื่องจากค้นพบซากปรักหักพังที่ถูกสันนิษฐานว่าเป็นโบสถ์เก่าแก่และเป็นที่ฝังศพของชาวลัวะครับส่วนที่มาของชื่อตำบลนะครับที่ชื่อเมืองนะมีนิทานปำปาของคนเก่าคนแก่เล่าไว้ว่า เมืองนี้เคยมีพระสมณโคดมเสด็จมาโปรดสัตว์มนุษย์สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมายังเทือกเขาแห่งหนึ่ง ภูเขาแห่งนี้เป็นที่รวมของแม่น้ำหลายสายนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เรียกว่าสันดอยถ้วย อันเป็นที่รวมของแม่น้ำสำคัญของไทยก็คือแม่น้ำปิงครับณริมธารแห่งหนึ่งใต้ร่มไม้ใหญ่ใบหนาลื่นพระพุทธองค์ทรงประทับใต้ต้นไม้นั้น เมื่อประชาชนในละแวกนี้ทราบว่ามีพระสมณโคดมเสด็จโปรดสัตว์เดรัจฉาน โลกก็พากันขึ้นไปสักการะบูชาไม่เพียงแต่มวลมนุษย์เท่านั้น แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ไปร่วมสักการะบูชาด้วยมากมาย ในบรรดาสัตว์เหล่านี้ยังมีพญาช้างเผือกเชือกหนึ่งเกิดความศรัทธาก็เก็บเอาผลไม้มาถวายพระพุทธเจ้าผลไม้นั้นเป็นผลนะหรือลูกสมอ พอพระพุทธเจ้ารับผลไม้นั้น ด้วยแรงศรัทธาเป็นล้นพ้นผลนะนี้ก็กลายเป็นผลไม้ทองคำทันทีตำบลนี้ก็เลยเป็นที่รู้จักกันในนามเมืองนะ หรือเมืองลูกสมอที่พระพุทธเจ้าได้ทรงเสวยนั่นเอง เนื่องจากเป็นพื้นที่รอยต่อกับประเทศพม่า ประชากรที่เมืองนะก็จะมีความหลากหลาย ส่วนใหญ่เป็นคนไทยใหญ่หรือว่าชาวเงี้ยว รองลงมาก็ยังมีชาวอีก้อลีซอ มูเซอร์ คะชิน ละว้าและกะเหรี่ยงที่อพยพเข้ามาอยู่รวมกันที่เมืองนะครับ
สวัสดีครับพี่เนินพี่เนินใช่ไหมครับครับผม
สวัสดีครับใช่แล้วครับ ผมชื่อพี่เนิร์นนะครับ วันนี้จะรับหน้าที่เป็นไกด์ชุมชนนะครับพาเที่ยวชุมชนเมืองนะนะครับอ่ะเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม เดินทางมา
ไม่เหนื่อยครับพี่เดินทางก็ขับรถประมาณชั่วโมงนิดๆครับถนนหนทางดีไม่ไกลครับแป๊บเดียวถึงครับผม
ไม่ไกลเนาะ ก็ก็พอดีพอดีเนาะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพามาตามอ่าลักษณะของชุมชนเนาะตามกฎของชุมชนคือเราต้องมารายงานตัวกันที่รพสตก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะอ่าเที่ยวแบบ New Normal กัน
ได้ครับพี่เนนครับ
เพราะว่าบางทีเดี๋ยวเราจะต้องถอดหน้ากากมีใส่หน้ากากบ้างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมจะตกใจเพราะว่าพวกเราสองคนนะครับได้ฉีดวัคซีนมาทั้งสองโดสเรียบร้อยแล้วครับผมไม่ต้องห่วงแล้ว
โอเคครับผม ครับผม ครับพี่เนิ่นเดี๋ยวพาผมไปรายงานตัวกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก่อนนะครับผม
ได้เลยครับเราไปกันเลยไป
ครับ ครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็รายงานตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับผม พี่เนิ่นครับเดี๋ยว เราจะไปกันไหนต่อดีครับ
อ่าตอนนี้มันก็เที่ยงพอดีเนาะเดี๋ยวพี่จะพาไปร้านที่มันมีอะไรเด็ดๆเลยเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเพราะว่าตอนเนี้ยท้องไม่ไหวแล้ว
ครับผม ได้ครับ ครับผมโอเคครับผม
โอเค
เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารนะครับผม อ่า
ตอนนี้เราอยู่ร้านปากซอยครับร้านปากซอยเป็นร้านประจำหมู่บ้านของบ้านโลกประหารครับ
ครับ
ขออนุญาตใช้ภาษาเมืองเนาะ
ได้ครับ
ภาษาเมืองก็คือตรงเนี้ยมันจะอยู่ใกล้กับเทศบาล
ครับผม
มันจะอยู่ใกล้กับเทศบาลตำบลเมืองนาอะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้าถ้าเราจะสังเกตจุดนี้มันจะมีปั๊มน้ำมันแล้วก็ที่อ่านหนังสือหนังสือพิมพ์ประจำหมู่บ้านด้วย
ได้ครับ
ครับ
ตอนนี้เที่ยงพอดีนะครับพี่เนิ่นผมกำลังหิวพอดีครับ
ใช่ ได้เลย
เดี๋ยวรบกวนพี่เนิ่นแนะนำรายการอาหารให้ผมแล้วก็สั่งมาให้ผมให้เต็มโต๊ะเลยนะครับ
ได้ครับได้ที่นี่ก็จะขึ้นชื่อเรื่องข้าวซอยขึ้นชื่อเรื่องข้าวซอยนะครับแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
ครับผม ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นข้าวซอยแล้วก็กะเพราไข่เยี่ยวม้าแล้วก็มีกะเพรากะเพราเนื้อตุ๋นด้วยแต่ถ้าถ้าแนะนำจริงๆนี่ก็จะเป็นราดหน้าทะเล
ครับ ราดหน้าทะเลโอ้น่ากินครับผม
ใช่ครับตัวนี้ก็จะอร่อยเหมือนกันเพราะว่าถ้าพูดถึงทะเลอ่ะอันนี้ภาคเหนือมันหากินยาก ครับก็จะมีมีอยู่หลายอย่างเลยแต่ที่ที่แนะนำเด่นๆหลักๆก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ
อ่ะโอเคครับผมแล้วร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่เนิ่น
ร้านนี้จะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะครับเจ็ดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็นเลยแต่ถ้ามีลูกค้านั่งอยู่ติดพันนี่ก็คือจนถึงหกโมงเลยครับ
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวนี้อากาศหนาวร้านน่าจะปิดเร็วนะครับพี่เนิ่นครับผม
ใช่ ใช่ครับมันจะมืดเร็วหน่อยหนึ่ง
ครับผมเดี๋ยวพี่เนิ่นสั่งอาหารให้ผมเลยดีกว่า
ได้เลยโอเค
ครับผมแล้วเดี๋ยว เรามาชิมกัน
ได้ครับเดี๋ยวเอาให้เต็มโต๊ะเลย
ครับ ได้ครับผม
<laughs>
คุณผู้ชมครับแล้วอาหารของเราก็มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้พี่เนินแนะนำดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมพี่เนินครับ
ได้เลยครับขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเลยอย่างแรกเนี่ยที่ขึ้นชื่อนี่ก็คือจะเป็นตัวนี้จะเป็นราดหน้าทะเลนะครับจะเป็นราดหน้าทะเลแล้วก็มาก็คือเนื้อตุ๋นเพราะเนื้อตุ๋นของที่เนี่ยจะนุ่ม เพราะเขาตุ๋นข้ามคืนมาละ
อืม
ครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือข้าวซอยไก่ใช่แล้วก็จะมีกะเพราเนื้อตุ๋นตัวนี้ก็จะเป็นกะเพรากรอบไข่เยี่ยวม้าก็อร่อยอยู่ตัวนี้ก็จะเป็น
ข้าวซอยไก่ครับ อืม
signature อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือจะเป็นผัดเย็นตาโฟผัดเย็นตาโฟแห้งนั่นเองครับจะอร่อยเหมือนกัน
ครับ อ่าอันนี้อันนี้ผมผมเพิ่งเคยเห็นเลยนะครับเนี่ย
ใช่ เพราะว่าของที่นี่เป็น signature ของที่นี่เลย
เป็นไงครับคุณผู้ชมอาหารหน้าตาน่ากินไหมครับตอนนี้อาหารเต็มโต๊ะเลยนะครับผมตอนนี้ผมกับพี่เนินอดใจไม่ไหวละขอญาตคุณผู้ชมไปทานอาหารก่อนนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผมกับพี่เนินได้ทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมพี่เนินครับต่อไปเราจะไปที่ไหนกันดีครับ
เดี๋ยวพี่จะพาไปพักผ่อน พาไปพักผ่อนไปสัมผัสธรรมชาติที่อ่าน้ำตกศรีสังวาล
น้ำตกนะครับผม
ใช่ครับแล้วก็ไปเหยียดขาที่บ่อน้ำพุร้อนโป่งอ่างด้วย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปน้ำตกกันเลยนะครับผม
ได้ครับลุยเลย
ไปครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาไปน้ำตกกันนะครับผม
ได้เลยครับ
กันครับ โอเคครับพี่เนินตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติผาแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวเป็นที่นี่เป็นที่แรกเลย เพราะว่าที่นี่จะมีจุดแลนด์มาร์กก็คือน้ำตก น้ำตกจะเป็นน้ำตกหินปูนนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดชั้น
อืม
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างเลยว่ามันสวยขนาดไหน
ครับ
มันเหมาะที่จะถ่ายรูปขนาดไหน เดี๋ยวพี่จะพาพี่บาสกับคุณผู้ชมไปดูกันนะครับ ไป เราไปกันเถอะ
ไปครับคุณผู้ชมครับ
น้ำตกศรีสังวาลย์มีลักษณะเป็นน้ำตกหินปูนขนาดใหญ่ ซึ่งมีชั้นหินปูนลดหลั่นกันลงมาสูงราวๆ ยี่สิบ เมตร สายน้ำใสสะอาด ตัดกับสีน้ำตาลอ่อนของหินปูนอย่างสวยงาม รอบๆจะเป็นป่าไม้นานาพันธุ์ อุดมสมบูรณ์และเขียวขจี บรรยากาศเงียบสงบ อากาศเย็นสบาย น่าไปเที่ยวพักผ่อน สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่อุทยานแห่งชาติผาแดง โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ หก สาม เจ็ด ศูนย์
โอเค เป็นไงบ้าง
ก็บรรยากาศร่มรื่นครับ กาแฟอร่อย
โอเค
ครับพี่เนินแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อครับพี่เนิน
เมื่อกี้เราไปเจอน้ำเย็นกันมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำร้อนกัน
น้ำร้อน
ใช่ บ่อน้ำพุร้อนโป่งอ่างครับ
โอเคครับผมจัดไปครับครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปแช่บ่อน้ำร้อนกันต่อนะครับผม
โอเค
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ่อน้ำร้อนโป่งอ่างเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะให้พี่เนินแนะนำสถานที่แล้วก็ข้อห้ามต่างๆค่าเข้าบริการเวลาเปิดปิดกี่โมงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเชิญพี่เนินนะครับ
ได้ครับสำหรับค่าบริการนะครับ ก็คือถ้าเป็นบุคคลทั่วไปนะครับ ยี่สิบ บาท แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์สิบ บาท แล้วก็รถยนต์ สามสิบบาทครับผมใช่
สามสิบครับ
สามสิบ บาท แล้วก็ตอนนี้คืออย่างอย่างบ่อน้ำร้อนเนี่ยเขาเป็นน้ำแร่เนาะเขาจะมีข้อห้ามคือห้ามสูบบุหรี่ห้ามนำอาหารเข้ามาห้ามสัตว์เลี้ยงห้ามว่ายน้ำเนี้ยครับแล้วก็อีกอย่างข้อสำคัญคือห้ามใช้สบู่ พวกแชมพูพวกสารเคมีต่างๆนี่คือเขาห้ามเลย
อ๋อ งั้นก็คือห้ามอาบน้ำในบ่อน้ำร้อนนี่ครับ
ใช่ คือเขาจะให้ชำระล้างร่างกายก่อน
อ๋อ
สมสมมุติว่าเราเราไปอุทยานมาแล้วปุ๊บเสร็จแล้วเราสามารถใช้ตั๋วหนึ่งใบเนี่ยเที่ยว one day trip ได้เลย เที่ยวเป็น one day trip ได้ได้ทั่วประเทศเลยครับ
ทุกอุทยาน
ใช่ ถ้าถ้าไปทันนะ
<laughs> ครับผม
โอเค งั้นเราไปเลย
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับผม
ครับผม โอเค อย่างบ่อน้ำพุร้อนโป่งอางเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่สามลักษณะเลยก็คือมีห้องแช่
ครับ
มีห้องแช่ ห้องอาบ แล้วก็มีบ่อแช่สำหรับห้องห้องอาบเนี่ยคือเป็นส่วนตัวเลย สามารถถอดเสื้อผ้าเปลือยหมดเลยได้
อ๋อครับ
แต่ว่าเหมือนบ่อแช่เนี่ยก็คือเหมือนคนมีเวลาน้อย อยากทดลองเอาเท้าแหย่ๆดูเงี้ยครับ
คือแช่แช่เท้าอย่างเดียว
ใช่ เอาแช่เท้าอย่างเดียวแหย่ๆดู
อาบน้ำได้ไหมครับ
ได้อาบน้ำได้ แต่ว่าต้องชำระล้างร่างกายก่อน ข้างข้างข้างบนก่อน
อ๋อครับ
แล้วก็ลงไปแช่ได้
เหมือน เหมือนออนเซ็นที่ญี่ปุ่น
ใช่ให้ feel นั้น
อ่าต้องอาบน้ำก่อน
แต่เราก็ไม่สามารถมีผ้านะผ้าไม่มี
<laughs> ครับผม
ครับแล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือที่เนี่ยมันจะสามารถจัดกิจกรรมแบบหมู่คณะได้ มันจะมีลานกางเต็นท์มีกิจกรรมรอบกองไฟก็คือสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เขาได้เลยถ้ามาที่นี่
ครับ อืม ก็คืออำนวยความสะดวกครบทุกด้านมี
ใช่
ห้องสุขามีห้องอาบน้ำให้บริการ
ใช่ใช่ทุกอย่างจะบริการหมดเลย อาหารเครื่องดื่มที่นี่ก็มีอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า
ครับผม
บ่อมันเป็นยังไงลักษณะแบบไหน
บ่อน้ำร้อนโป่งอาง ตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติผาแดง มีลักษณะเป็นบ่อน้ำร้อนขนาดเล็ก มีอุณหภูมิประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียส มีแก๊สกำมะถัน มีควันไอน้ำระเหยตลอดเวลา และก็มีน้ำไหลขึ้นมาตลอดทั้งปี มีบ่อน้ำแร่ ห้องอาบน้ำแร่ ห้องแช่น้ำแร่ และก็ลานกางเต็นท์ไว้ให้บริการ สอบถามรายละเอียดได้ที่อุทยานแห่งชาติผาแดง โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ หก สาม เจ็ด ศูนย์
เป็นไงบ้าง
ก็ร่มรื่นนี่ครับบรรยากาศธรรมชาติแช่น้ำร้อนครับผม
น้ำร้อนดีไหม
ร้อนดีครับไม่ร้อนไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่เย็นจนเกินไปครับผม
โอเคถือว่า
และเดี๋ยวเราจะไปกันที่ไหนต่อครับพี่เนิน
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ไหนเดี๋ยวไปติดตามกันดีกว่า เนาะ
ครับได้ครับโอเคครับผม
โอเคไปเราไปกันต่อดีกว่า
ครับพี่เนินตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่พักนะครับบ้านสวนสุธรรมานะครับจะเป็นบ้านสไตล์อ่าบ้านสวนสไตล์รีสอร์ทนะครับแล้วก็มันจะมีห้องอยู่สองแบบ
ครับ
จะเป็นเตียงเดี่ยวกับเตียงคู่แล้วก็จะเป็นสไตล์แบบไทยๆหน่อย
อ๋อเป็นบ้านสวนนะครับแล้วก็
ครับ ใช่จะเป็นบ้านสวนคล้ายๆโฮมสเตย์ครับให้ให้อารมณ์เดียวกัน
ครับผม
นอกจากที่นี่จะเป็นที่พักแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะมีสวนผลไม้อย่างเช่นเนี่ยองุ่นอันนี้อันนี้เริ่มออกละเริ่มเพิ่งออกใช่เพิ่งออกผล
อ่า องุ่น เริ่มออกแล้ว
มันก็จะมีองุ่นมีฝรั่งมีมะม่วงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นี่สามารถดูดาวได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมตอนนั้น
ตอนกลางคืนนะครับ
ใช่จะสวยมากบรรยากาศที่นี่ที่ขอ
อืม
confirm เลยว่าบรรยากาศที่บ้านสุธรรมาเนี่ยสวยสวยจริง
องุ่นพวงใหญ่มากครับผู้ชม
ๆใช่ดูสิเยอะแยะกำลังออก
นี่เป็นหน้าที่องุ่นกำลังจะกำลังออกเลยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะถ้าถ้าสมมติว่าที่นี่เต็มในกรณีที่ที่นี่เต็มแล้วก็มีที่อื่นอีกหรือว่าใครต้องการแบบบรรยากาศอ่าข้างข้างวัดหรือบรรยากาศอ่าชมวิวบนดอยก็จะมีอีกหลายที่เลย
อ่ามีหลายที่นะครับแต่ว่าก็
ใช่
สวยเหมือนกันหมด
ใช่สวยเหมือนกันหมดแต่
ครับผมบรรยากาศ
แต่บรรยากาศมันจะต่างกันไปแล้วแต่อารมณ์ว่าเราต้องการแบบไหนโฮมสเตย์บ้านพักหรือยังไงเงี้ยครับ
อ่าฮะ ครับผม อือฮึ ครับพี่เนินตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ตอนนี้พี่พามาดูจุดชมพระอาทิตย์ตก ตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกของหมู่บ้านนะครับ
อืม
ก็ห่างจากที่พักมาประมาณแปดร้อยเมตรนะครับคุณผู้ชม
อ๋อไม่ไกลนะครับ
ไม่ไกลใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นบันไดไปนิดหน่อย ประมาณ
นิดหน่อยครับ
<laughs> ประมาณนิดหน่อย <laughs> แต่ว่ามันมันอันนี้จุดหนึ่งแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ที่เราไปบ่อน้ำร้อนเมื่อกี้
ครับ
ถ้าขับรถเลยไปนิดนึงนะครับ
อ๋อ
ถ้าเลยไปนิดนึงมันก็จะมีจุดชมวิวเหมือนกัน แต่ว่าหนทางมันจะยากลำบากกว่านี้นิดหน่อย เพราะว่าเขากำลังจะเริ่มพัฒนาอยู่ครับ
ครับ
ครับ ตรงนั้นก็สวยเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ
ไปเราไปดูพระอาทิตย์ตกกัน
ไปครับผู้ชม
เป็นไง
เหนื่อย เหนื่อยครับพี่เนิน
อ๋อเนี่ย
อีกไม่ไกลนะครับจะถึง
ไม่ไกลเนี่ยจะแนะนำว่าสำหรับคนที่รักสุขภาพหรือว่าสายผจญภัยต้องมา
ครับ
เดี๋ยว
ครับ
ฟังจากเสียงแล้ว เราไปกันดีกว่า
ครับคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบการผจญภัยแล้วก็ใช้กำลังขานิดหน่อยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับผมจะจะพบกับวิวสวยๆครับไปพี่เนิน
ไปอย่างเดียวเลย โอเคไป Let's go.